สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านนะครับ ฟรีเบื้องต้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการแนะนำนะครับ เบื้องต้นดูชัยภูมิภายในเป็นหลักนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือช่อง Channel ของอาจารย์ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ชอบเนื้อหานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์นั้นเป็นที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ มีความเชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโลโก้ การออกแบบป้ายสิ่งบริษัท ออกแบบ Identity ต่างๆ หรือออกแบบแปลนบ้านให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคนนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้น หรือการหาพลังงานที่ที่เป็นมงคลเสริมความสำเร็จให้แก่ตัวท่านได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดลับวิชาของอาจารย์ก็แบ่งเป็นสามภาคใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคนนะครับ ชะตาฟ้าคือเมื่อเรารู้จังหวะโอกาสที่ดวงเราดี เราควรที่จะฉกฉวยโอกาสนี้ไว้นะครับชะตาดินคือถ้าเราอยู่ในชัยภูมิที่ดี ในฮวงจุ้ยที่ดี มาเสริมดวงชะตาเราก็เหมือนเสือติดปีกนะครับ แต่สุดท้ายคนเรานั้นต้องมีความขยันอดทน ใฝ่เรียนรู้ ใฝ่ศึกษา ปรับตัวนะครับ เพื่อจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ท่านใดที่อยากจะดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์นะครับ ที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูหน้างานก็อาจารย์มีบริการคือรับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกนะครับ ในการดูก็คือจะมีดูว่ากระตุ้นโชคลาภตรงไหน เงินทองอยู่ตรงไหน ความรักสุขภาพนะครับ หรือเป็นธุรกิจต่างๆนะครับ เพื่อมาเสริมดวงชะตาของท่านให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้นะครับ หรือตรวจสอบทิศอสูรประจำปีว่าปีนี้เราจะสามารถสร้างบ้านได้หรือไม่นะครับ หรือสร้างออฟฟิศกิจการร้านค้าต่างๆได้หรือไม่นะครับ ก็มาดูทิศอสูรประจำปีให้ แล้วก็ตรวจหาดวงชะตานะครับว่าตำแหน่งไหนที่มาช่วยเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองอำนาจบารมีของท่านนะครับ ก็นี่ก็เป็นเนื้อหาที่อาจารย์ย่อยมานะครับ สรุปมา ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มานะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาพูดคุยในการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ได้นะครับ อันนี้จะมีค่าบริการนะครับ ก็เรามาคุยกันในไลน์นะครับ อ่าเราเข้าเนื้อหาของวันนี้นะครับ คือ รับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยสิ่งที่อาจารย์จะดูเป็นหลักคือชัยภูมิตีรี่ภายในนะครับ แล้วก็ประตู เตาไฟ เตียงเจ้าที่นะครับ อ่า อันนี้คือแปลนที่ลูกศิษย์ส่งมาครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยวิเคราะห์แปลนให้นะครับ แปลนนี้จะไม่ผูกกับทิศทางองศานะครับ แต่เราจะรู้ทิศ ใหญ่แปดทิศนะครับ แต่ว่าไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าองศาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ผูกกับดวงชะตานะครับ อันดับแรกนะครับ ทิศเหนือ ใต้นะครับ ตะวันออกอยู่ด้านนี้ ด้านขวาเป็นตะวันตกนะครับ ตะวันอ้อมใต้ อ้อมไปหลังบ้านนะครับ พื้นที่บริเวณก่อนที่จะเข้าเป็นขั้นบันไดตัวบ้านนะครับ ตรงระเบียงเป็นพื้นที่ลานเหม่งตึงนะครับ บริเวณนี้ ก็ควรที่จะเป็นลานโล่งนะครับ แต่ถ้าบอกว่าจอดรถ อาจารย์ก็แนะนำว่า ควรทำบริเวณ ทางขึ้นบริเวณนี้ให้มี เป็นลานโล่งนะครับ ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆนะครับ เพื่อเป็นลานเก็บพลังเหม่งตึงนะครับ อ่าพอเราเข้ามานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บันไดเป็นขั้นขี้นะครับ ห้าขั้นขึ้นมา บริเวณนี้ควรที่เป็นบริเวณ พื้นที่โล่งนะครับ ไม่มีวางสิ่งของกีดขวางใดๆนะครับ เพื่อเป็น ลานเหม่งตึงย่อยก่อนที่จะเข้าประสู่ ประตูบ้านนะครับ ก็คือตรงระเบียงนี้นะครับ ประตูบ้านผลักเข้า ก็ถ้าบ้านมีพื้นที่สามารถผลักเข้าได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญจริงๆ คือเราควรที่จะ รู้ว่าประตูนี้จะมีโชคลาภหรือไม่ก็คือการตรวจวัดฮวงจุ้ยอย่างละเอียดนะครับ ก็พอเปิดไปประตูไปนะครับ เรามองทะลุเลย ทะลุเห็น ซิงค์น้ำ เห็นครัว ถือว่าไม่ดีนะครับ จะทำให้ ความลับของคนในบ้านรั่วไหลนะครับ และไม่สามารถเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำทำอย่างไรนะครับ หนึ่งก็คือเปิดมาควรมีฉากกั้นนะครับ ทำฉากกั้นนะครับ อ่า เป็นผนัง ทึบ อ่า เราเลี้ยวมาทางนี้กับทางซ้ายครับ ห้องรับแขกก็ถือว่า ไม่ได้มีอะไรขัดกับฮวงจุ้ยนะครับ มีหน้าต่างที่โฟลอากาศโฟลได้ดีนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี้โดยการออกแบบแล้วนะครับ ประตูน่าจะเปิดแบบนี้ อ่า ดูจากฟังก์ชันการวางห้องนะครับ เตียงน่าจะ อยู่บริเวณนี้หรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจนะครับ หันหัวไปทางนี้ แต่สิ่งสำคัญนะครับ คือตรงนี้ครับ มุมนี้คือพิฆาต คนที่นอนนะครับ ถือว่าไม่ดีนะครับ ควรหลีกเลี่ยงครับ มุมนี้พิฆาตนะครับ มุมแหลมไม่ดีนะครับ ถ้ากระทบส่วนไหนของร่างกายอาจจะมีปัญหาตรงส่วนนั้นได้นะครับ ทำให้เกิดความหงุดหงิด นอนไม่หลับนะครับ ก็เป็นไปได้ ก็ควรที่จะออกแบบ ใหม่นะครับ ที่ไม่มีเหลี่ยมมุมตรงนี้นะครับ ของกำแพงตรงนี้ ถึงแม้จะบอกว่าอ่ะหันหัวไปทางผนังด้านนี้ ถ้าเตียงอยู่บริเวณนี้ก็โดนอยู่ดีนะครับ โดนมุมแหลมของกำแพงอยู่ดีนะครับ ควรที่ ลองออกแบบดูใหม่นะครับ ต่อไปห้องทานข้าวไม่มีอะไรนะครับ เห็นมีบันไดขึ้นชั้นสอง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือตรงครัวนะครับ บริเวณนี้คือตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ประธานบ้าน สิ่งสำคัญที่อาจารย์จะดูคือประตูนะครับ มีโชคลาภไหม ประตู จุดศูนย์กลางบ้านไม่ควรที่จะเป็นตั้งน้ำหรือมีสิ่งของเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็สามคือประธานบ้านควรเป็นผนังทึบนะครับ บริเวณนี้ ดังนั้น ถ้าดูจากการออกแบบแล้วนะครับ ครัวควรจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นเตาไฟ อันนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ประตูออกหลังบ้านจะได้มีพื้นที่เหลือมากขึ้น ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานสวิงได้นะครับ ถ้าดูรู้สึกว่าอึดอัดไปนะครับ อ่าสวิงสองข้าง เพื่อถ่ายเทอากาศ อันนี้ก็ปิดทึบนะครับ เพราะว่าห้องน้ำปะทะกัน เสียทรัพย์นะครับ เก็บทรัพย์ไม่อยู่ รายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับ ดังนั้น ควรที่จะย้ายห้องน้ำนะครับ เข้าทางนี้ ส่วนประตูนะครับไอ้ส่วนบันไดนะครับ อาจจะต้องทำเป็นตัว แอล นะครับ เป็นชานพักแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแบบนี้ ก็จุดเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แปลนนี้ก็คือหลักๆคือห้องนอน ห้องน้ำห้องครัวนะครับ ก็ลองไปปรับแก้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของอาจารย์นะครับ คือบ้านนี้ก็คือ รายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะครับ หาเท่าไหร่เก็บไม่เก็บเงินไม่อยู่นะครับ ก็สรุปก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะปรึกษาเรื่องดูแปลนบ้านฟรีนะครับดูแปลนบ้านฟรีนะครับ ก็ แอดไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ที่ Line ไอ ดี อ่าอันนี้เลยนะครับ Line ไอ ดี พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษานะครับ บอกว่าต้องการตรวจแปลนบ้านฟรีนะครับ แต่อาจารย์ขออนุญาตนะครับ ว่าท่านที่สนใจจะตรวจแปลนบ้านฟรีอาจารย์ขออนุญาตนำแปลนบ้านของท่านมาเผยแพร่ในคลิป YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ เรามีเงื่อนไขกันแค่นี้ ก็ท่านใดสนใจก็ทักไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่าน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ